นี่ครับ ตื่นมาเช็ครถเช็ดรถเลยครับ <laughs> หลับฝันดีไหมนนท์ <sighs> ดูครับถ้าเช็ดรถเขา แต่อย่าเปิดประตูนะ เจ้ามาขาว เมื่อวานกะว่าจะลองรถซะหน่อยครับ เจอที่น่วมพอดีเลย มิดล้อพี่น้อง นะครับ ต้องเช็ดตลอดนะครับเป็นเลน อย่าให้มันเป็นคราบ นี่ โอ้ ต้องหมความ ใส่อะไรนะ ฮะ ติดโควิด หน้ากาก กรองอย่างดีเลย
ผมอยากสัมภาษณ์คุณเมื่อคืนคุณความไรทั้งคืนเลยขนาดพี่คุณยังความ
<laughs> อารมณ์ดีครับ ได้ยินคุยโทรศัพท์ทั้งคืนครับน้องนนท์ครับ เป็นไงเมื่อคืนหลับฝันดี ทำไม ฝันร้าย
ฝันร้าย
ได้ยินเสียง
คืนไม่รู้ว่าฝัน รู้สึกว่าเหมือนจะฝัน
<laughs> แต่เป็นเรื่องจริงนี่
คุณเหมือนความฝันเลยแต่ตื่นมาแล้วมันเรื่องจริงเหรอ
<laughs> ไม่ค่อยมีฝุ่นนะครับ
ไม่ค่อยไม่ฝุ่นนะครับ
เนี่ย
ฝุ่นเช็ดออกแล้วครับ
<laughs> ฝุ่นเช็ดออกหมดแล้วพี่น้อง อะไรอ่ะ นี่ท่ออะไร ท่ออะไร ท่ออากาศเหรอ เขาดูหมายเลขเครื่องตรงไหน งงยังอีกยังงง <laughs> นี่ครับ เช็ดแล้วเช็ดอีก เดี๋ยวก็ได้เลขครับ
หน้าตาเหมือนนางฟ้า
<laughs> ได้เห็นไหมลีลาอีก เขาบอกว่าวันที่5พายุเข้า พายุไรเม็ด
ผมเปิดแต่แบบพวกดีเจที่อยู่บนรถจนรถผมเป็นรถทัวร์นักท่องเที่ยวครับ
<laughs> เปิดทุกวันเลย ไปดูต้อมอความสักหน่อย บุคคลนี้เป็นบุคคลสำคัญครับ นี่คือการเป่ากรองครับลีลาของเขา มันอยู่ที่คนละ step นะพี่น้อง step ใคร step มัน <laughs> เป่าดีๆ แต่ครับ ใส่มาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับ ปั๊มลมอ่ะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เอาเป่าเป่าเอาอีกยังอีก <laughs> ยังไม่หยุดเล่นอีก
ยังไม่หยุด
ทอทงก็ไป เชื่อมระแนงครับพี่อ้ำก็ไปซื้อข้าวสารครับข้าวสารหมดครับ วันนี้น่าจะ
ยังไม่หยุดฝ่ามือเขาเอง
<laughs> ความไม่เก่งเราเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีฝุ่นนะ หรือว่ามีแต่เขาเป่าหมดแล้วผมเดินมาที่หลังนี้
ถอดกรองออกข้างนอกไม่ต้องใส่กรองมันจะได้ไม่ฝุ่น
เออนั่นแหละ
ใส่กรองฝุ่นมันเยอะหน่อ
เครื่องเต็มๆเลย
นี่ถอดกรองถ้าใส่กรองแล้วมันเป่าฝุ่นทุกวันถอดกรองออกไม่ต้องเป่า
เออ นั่นแหละถอดออกเลย <laughs> ต้อมบอกว่าถอดออกเลยครับไม่ต้องใส่กรอง วิ่งไปงั้นเลย เหงาแล้ว วิ่งไปฝุ่นเกาะเดี๋ยวนี้แหละ
ได้เยอะ2-3 เที่ยว
<laughs>
ขาไฟอันนี้มันหัก
ฮะ หักเหรอ
มันจะหักแล้ว มันร้าวตอนที่ชนนั่นแหละ
หักง่ายแล้ว นี่นะ
เออพี่อย่ามาจับ ชนตุ๊บ
<laughs> ไม่หักง่ายหรอก อีกวันหนึ่ง
แกะออกเลยเนาะ
แกะออกทำไม
น่าจะจิ้มให้แกะออกเนาะ
แกะออกเลยแกะออกเลย เขาไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งเขารู้แล้ว
ไม่เห็นมีคันอื่นขายเลยเนาะ
นี่ครับต้องเช็ดทุกวันนะครับเลด ต้องรักษาดีๆ ถ้าเลดแท้มันไม่ค่อยเป็นไรนะถ้าเล
ไทยเหรอ
ดชุบอ่ะ นั่นแหละมันต้องเช็ดทุกวัน
อันนี้ชุบ อันนี้ก็ชุบมั้ง
เออ ถ้างั้นมันจะไอ้นั่นถ้ามันคราบมันขึ้นอ่ะมันจะเป็นสนิมเลย
เนี่ยมันลอกแล้วอ่ะ
ฮะ ลอกไหม มันต้องเช็ด ประจำอ่ะ
ผมเช็ดทุกวันนะแต่มันก็ลอก มันของเก่าเลย น่าจะเก่า
เก่าเนาะเก่านอก
ไม่เก่า
เก่านอกกรอบใน <coughs>
เบื่อหน่ายกันทุกคน
ไม่จ้างคนมาเช็ดเหรอ
บานละบาท
เออ
40 กว่าบาท จ้างพี่เหลาพี่เหลา
<laughs>
บานละบาท
ว่าละบาท เอาแค่10 บาทพอ <laughs> ได้ยาเส้นซองหนึ่ง <laughs> ครับ เราน้อยก็ล้างจานนะครับ เมื่อกี้เราน้อยจะหุงข้าวแล้วครับแต่ข้าวสารหมดครับพี่น้อง
หมดอีกแล้วนะ
หมดแล้ว เรากินข้าวเยอะเหรอ
ห้องเช้าเที่ยงเย็นมันก็หมด
เออ แป๊บเดียวแหละถังแค่นั้น มันต้องกระสอบปานเหรอ <laughs> อะไรกินเป็นเดือน ครับจะพาไปดู น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ดูสิ จะเยอะไหม โอ้ มันไฮดรอลิกเหลือนิดเดียวครับพี่น้อง เมื่อวานลืมเอาลงครับ เถ้าแก่ซื้อมาแล้ว ไม่ได้ลืมแล้วครับ คิดไม่ทัน เอ๊ะน้ำมันอะไรครับเนี่ยเจ้าสมพงษ์ ต้องดูครับดูให้ดี โอ้ย หาสาเหตุไม่เจอ ก็ต้องมีบ้างครับแต่เล็กน้อย เอา นัดเฮลโบรมาจากไหนครับ สงสัยมาจาก อาบน้ำมั้งครับ นี่นะครับ เมื่อเช้าตื่นมาเช็ดรถเช็ดอะไรนะครับนัดเฮลโบร ก็ <laughs> ว่าอย่างไร โอ้
โลบ
<laughs> ควายตื่นหมดเลย โอ้โห เจ้ายักษ์เนี่ยมาแรง
พอสักแนวที่ว่าจีลมลมแล้วเรียกแรงกินเลย
<laughs>
แล้วก็เนี่ยเราได้รถจะมาหาจิไม่หวานยายจิเลย
พูดภาษาอะไรคนหนึ่ง
ผมพูดภาษาเสียมครับ ไม่ครับ
นักเลงอ่ะนักเลง
นอนฝันเมื่อคืนไม่มีเรื่องครับตื่นเช้าไม่อยากมีเรื่องครับ
ดูครับนักเลงครับโอ้ไม่ได้นะแก๊ส เอาแก๊ส โอ้ตีหัวตัวเอง
เฮ้ยมาก็ไปหาหมอด้วย
ไปเองเลย ครับสำหรับนี้พี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ยกเลิกผมจะปิดช่องแล้วนะฮะ
ผมจะ <laughs> ไม่ครับไม่
ไม่เข้ามาดูนะ
เนี่ยผมจะหุงข้าวหุงปลาครับโอ้หุงข้าวทำกับข้าวครับ ครับสวัสดีครับ